บอกว่าสวัสดีค่ะคุณชวิสาคุณเยจ๋าตะบุญสวัสดีค่ะคุณต้นตาเติงคุณอินก็บอกว่าสวัสดีครับทักทายกับเยจ๋าตะบูนของเรานะคะแห่งลำน้ำมูลฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมงาตาไทยแลนด์ดาวแม่เอง <laughs> แม่ล้นเองนะคะ เนาะก็เป็นอีกคนหนึ่งคุณล้นเลิกไปได้แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาบ้านป้าไก่นะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยคุณยายคุณยายดาวสัพเพเหระกับยายดาวบอกว่าท้องพูนเชื้อมีแรงกอดค่ะพี่แมวนะคะและคุณสุพิษบอกว่าอีกคนหนึ่งที่ รอการอนุมัติเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ รักกันไว้คุณครูวิบอกฟาร์มหน้าบ้านสวัสดีค่ะนะคนล้นเลิกก็บอกว่าสวัสดีครับยายจ๋าผู้ไม่เคยยอมแพ้ <laughs> คุณยายจ๋าเมื่อคืนนี้ก็ต้องพูดเสียงค่อยๆนะบางแต่บางทีพูดเสียงน้องจันพิษของเราก็ผ่านแล้วนะคะเป็นคนเก่งมากเลยน้องจันพิษเองนะคะก็ เป็น creator ด้วยแล้วก็ทำทำนาทำโมนนะคะมนมนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องมนมนน้องบีก็บอกว่า น้องบีวิไลพรก็บอกว่าสวัสดีค่ะมนมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนสตูดิโอของเรานะคะชวิสามียสกับขอกอดยายนางด้วยกอดกันได้นะคะทุกคนนะอนุญาตให้กอดนะคะคุณสมคิดเสกมานี่เก็บตั้งแต่ข้างบนลง <laughs> เบาแอดอกพี่อูดอกจานดอกจานบานแล้วที่ท้องนาถิ่นเดือน ลอยลงเรือสุขเหลือสัญญาหากมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วสวรรค์คำพรมสวัสดิ์ของเรานะคะตอนนี้ก็ ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆดีใจมากๆเลยที่เพื่อนๆก็ยังมาให้กำลังใจคุณขวัญนะคะคุณขวัญบอกสวัสดีจ้าหญิงน้ำจิตจิตตานะคะก็มาแล้วมาแล้วจ้าปักไก่น้องจิตน้องจิตจิตเองจ้าของขอบคุณมากๆได้แกงอะไรเนาะไปวัดนะคะแม่ใหญ่เพนรับชมอยู่จังหวัดอะไรคะแม่ใหญ่เพนนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณยายจ๋าบอกสวัสดีค่ะว่าสวัสดีค่ะแม่จันแม่จันบอกว่าสวัสดีคุณสวัยรถตู้ซิ่งคุณสวัยบอกป้าไก่ไปรับนักเรียนก่อนได้ได้คุณสวัยเดินทางปลอดภัยนะคะคุณบอกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดบ้านมาสามวันเนาะจันทร์พุธศุกร์เนาะก็คิดถึงทุกๆคนนะคะอาเลื่อนไปแล้วนะคะคุณยายจ๋าก็ทั้งยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกสวสกสุขสันต์วันเกิดเนาะ นะคะคุณบีก็บอกว่าทักทายจ้าตอบกลับกับคุณเยจ๋าตะบูนนะคะคุณสยามบอกป้าไก่สวัสดีค่ะน้องบีคนสวยสวัสดีดีต้อนรับนะคะคุณบีนะคะคุณอินก็บอกว่า สมคิดสุธาพจน์สวัสดีครับน้องมนิ่งคึกคักคึกคักนะคะรวยรวยปังปังค่ะทุกคนสวัสดีมีความสุขค่ะบ๊ายบาย คุณเคดาบอกยังฟังสยามบอกสวัสดีครับตอบกลับกับคุณครูวิของเรานะคะแล้วก็ คุณบีก็บอกว่าสวัสดีจ้าตอบกลับกับคุณสุทธิรักษ์นะคะแล้วก็คุณด้วยกันนะคะทุกคนนะยังไงเราก็ยังต้องการลูกเรือตอนนี้ ป้าไก่ก็ขนาดเต็มห้าพันมาตั้งนานแล้วยากบอกว่าปั้นฟันแย่งโทรศัพท์ <laughs> สาวเกิ้งสวัสดีค่ะคุณทัศนีสาวเกิ้งก็ทักทายกับคุณขวัญของเรานะคะตามระบำบักสวัสดีคุณบีนะคะคุณเยจ๋าตะบุญสวัสดีค่ะนะคะสวัสดี สวัสดีคุณเยจ๋า หลังจากที่ไม่ได้เปิดบ้านมาหนึ่งสัปดาห์นะคะทุกคนนะ วันนี้ก็ มาแล้วนะคะ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้พอหนุ่มเมียเพลอ <laughs> โดนตีมือโดนอะไรอยู่ก็ไม่ต้องถ้ารู้ว่าช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆบางทีเราเด้งไปอยู่บ้านคนอื่นจะเข้าบ้านนี้แต่เด้งไปอยู่บ้านอื่นหรือว่าคอมเมนต์มากๆก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ที่บ้านพี่สาวมาหาป้าไก่มาพักอยู่ด้วยหนึ่งอาทิตย์มาวันเสาร์แล้วก็กลับเมื่อวันเสาร์นี่เองเนาะแล้วก็ไม่สะดวกที่ป้าไก่จะเปิดบ้านเพราะ <laughs> ต้องได้เจอเพื่อนได้ไปทักทายเพื่อนเนาะคะทุกคนเนาะคุณพรหมสวัสดิ์คุณต้อมของเราส่งกำลังใจขอบคุณกำลังใจนะคุณต้อมบอกว่าดีค่ะคุณอู <laughs> อ่านะคะไม่ได้เจอกันหลายไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ขอบคุณว่าได้แกงอะไรเนาะไปวัดนะคะ <laughs> แม่ใหญ่เพนรับชมอยู่จังหวัดอะไรคะแม่ใหญ่เพนนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณยายจ๋าบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทองพูนนะคะและคุณสำเภาบอกสวัสดีค่ะทักทายตอบกลับกับรจนาฟอร์ดนะคะแล้วก็คุณธัญนันท์บอกสวัสดีค่ะเบาแอดนะคะแล้วก็คุณสัพเพเหระกับยายนะคะแล้วก็คุณพรหมสวัสดิ์ก็บอกว่าดีค่ะคุณรจนาคุณพรหมสวัสดิ์ยายจ๋าสวัสดีค่ะนะคะและคุณอูบอกว่าสวัสดีจ้าทักทายกับคุณไม่มีขีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย <laughs> น้องคุณสำเภาบอกสวัสดีคุณมัทุรสคุณชวิสาจัดไปเบาแอดมานะคะใครจะขึ้นกล้องกับป้าไก่ก็มาได้นะคะทุกคนนะคะแล้วก็คุณเสกบอกสวัสดีครับทักทายคุณจัน เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะทุกคน ใครผ่านไปไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่บอกแล้วเลิกแฟนเพจอีอีจาเมจาเมโลนนะคะก็ตอนนี้ก็เนาะป้าไก่ก็น่าจะคืน เวลาแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงเจ็ดทำไปได้ <laughs> เออเราถึงเวลาชั่วโมงนี้แล้วอะไรก็ช่างเนาะทุกคนเนาะปนรักษ์บอกว่าที่อายตาถึง เห็นเด็กกระโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อพิษบอกสัพเพเหระกับยายดาวสวัสดีค่ะคุณสัพเพเหระนะคะแล้วก็คุณธัญนันท์บอกสำเภากจีฟ้าสวัสดีค่ะคุณสำเภานะคุณสำเภาบอกว่าสวยนะคะแล้วก็ น้องดาวสตาร์ไทยแลนด์ก็บอกว่าสวัสดีป้าไก่สวัสดีจ้าน้องดาวคนสวยก็มาแล้วนะคะลงเวทีโตนห้านก็มาหาป้าไก่เลยนะแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเองนะคะแล้วก็คุณปนรักษ์ป้าไก่ไปต่อได้ได้ได้นะคะไปได้นะคะทุกคนจ๋าป้าไก่จะลงแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงห้านาทีแล้วนะคะก็เออป้าไก่ก็ฟังมาว่าเพชรชมพูป้าไก่ก็ยังไม่ไม่เห็นนะคะเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้จะยังไงถึงจะได้เนาะพระอาจารย์อนุรัตน์ก็หัวเราะนะคะ เอ่อตัวแฟนว่าจักนะคะคุณฟาร์มระบับดักสวัสดีค่ะคุณรจนาอะไรก็ได้ใบประจุกสวัสดียายลำดวนคุณพิงยายจ๋าเอาทีเดียวเลยนะคะลำดวนถิ่นฐานบอกสาวอุบลยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ รอพระอาจารย์ก็บอกว่าว้าวได้มามาเม้นแรกเย่ตบมือ <laughs> ให้มาเม้นแรกขอขอบคุณนะคะพระอาจารย์นะคะก็หลังจากคุณสุพิษบอกสวัสดีค่ะคุณมัทุรสนะคะคุณมัทุรสก็บอกว่าสัพเพเหระกับยายดาวทักทายทักทายยายดาวนะคะทักทายกันนะคุณทองพูนก็ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้าคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณปนรักษ์ก็บอกว่าทักทายนะคะทักทายตอบกลับกับอีสานบ้านเรานะคะอีสานบ้านเรายังไม่มือกับป้าไก่เลยเด้อนะคะแล้วก็คุณสำเภาบอกยายจ๋าตะมูลสวัสดีคุณยายจ๋านะคุณยายจ๋าบอกน้องดาวสวัสดีจ๋านะคะแล้วก็สัพเพเหระกับยายดาวก็บอกว่าธัญนันท์ อ่าแล้วก็คุณยายลำดวนถิ่นฐานก็ไหว้จ้ายายหนุ่ยนะคะยายนางคนงามบอกสวัสดีคุณพี่มนนะคะคุณน้อยก็มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะป้าไก่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่รจนาคุณทัศนีสายบุญสวัสดีจ้ายายนางคุณน้อยก็บอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะคุณทัศนีสายบุญสวัสดีค่ะใหม่ได้ค่ะน้องบีขับรถเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆที่แวะมาส่งกำลังใจให้ป้าไก่นะคะ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณนะคะสยามบอกสวัสดีครับตอบกลับกับคุณครูวิของเรานะคะแล้วก็ คุณบีก็บอกว่าสวัสดีจ้าตอบกลับกับคุณสุทธิรักษ์นะคะแล้วก็คุณใบอะไรมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีใช่ไหมใบเนี่ยเห็นเห็นคุณรจนาฟอร์ดบอกอยู่เหมือนกันว่าใบใบสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าดอกอะไรบ้างนั่นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือ ทำให้ดีจะได้มาส่งกำลังใจให้ป้าไก่น้องดาวก็บอกสวัสดีจ้าทุกคนนะคะแล้วก็คุณลำดวนก็บอกว่ากอดจ้าคุณดาวสตาร์นะคะแล้วคุณอูบอกว่าสวัสดีค่ะคุณดาวสวัสดีครูวินะคะแล้วก็อะไรก็ได้บายประจุกสวัสดีน้องจิตยายนางค่ะนะคะแล้วก็หญิงน้ำบอกกอดกอดทุกคนนะคะฟาร์มหน้าบ้านบอกสวัสดีหญิงน้ำนะน้องหญิงขอตัวก่อนนะคะมีความสุขเฮงๆปังๆขอบคุณคุณสมคิดมากๆเลยนะคะที่แวะมาเป็นกำลังใจมาตั้งแต่แรกๆเลยขอบคุณมากๆขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคุณสมคิดรถตู้ซิ่งนะคะแล้วก็คุณเคดาก็ ทักทายกับคุณอูดีๆของเรานะคะแล้วก็คุณจันพิษบอกสวัสดีคุณสวัยนะคะ แล้วก็คุณสวัยก็ทักทายครับนี่ก็บอกว่าสวัสดีครับตอบกลับกับ ครูวิของเรานะคะแล้วก็จิตตานะคะบอกพูดน้อยๆแต่ก็รักทุกคนใช่ใช่คนไหนเรานะคะยินดีต้อนรับคุณอินนะคะแล้วก็พระอาจารย์อนุรัตน์ก็บอกเจริญพรโยมจอยเขยไทยสไปออสเตรียนะคะแล้วน้องจอยบอกสาวป้าไก่มาสิบดวงขอให้ได้กลับคืนไปล้านเท่านะคะป้าจุกขานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะป้าจุกนะคะเนี่ยต้องเอาเครื่องสตูดิโอของเรานะคะชวิสามีสกับบอกขอกอดยายนางด้วยกอดกันได้นะคะทุกคนนะอนุญาตให้กอดนะคะคุณสมคิดมือจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะทุกคนนะแล้วก็ การร้องเพลงนี้ก็คือเอ่อคนร้องเองค่ะคุณคุณอู๋ก็บอกว่าสวัสดีทุกท่านค่ะคุณยายจ๋าบอกคุณพ่อสวัยสวัสดีจ้าคุณ